กศน.ตำบลหนองน้ำใส ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผู้ขอรับการประเมิน นางดาทินีตามเพิ่ม ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลหนองน้ำใส ตั้งอยู่ในอำเภอภาชี หมู่ที่หก ตำบลหนองน้ำใส อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำนวนนักศึกษากศน.ตำบลหนองน้ำใส นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สิบหก คน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบแปด คน รวมนักศึกษาทั้งสิ้น สี่สิบสี่ คน ปัจจุบันมีครูและบุคลากรจำนวนหนึ่งคน คือ นางดาทินีตามเพิ่ม โดยมีผู้แทนชุมชนและภาคีเครือข่าย และคณะกรรมการกศน.ตำบล ให้ความร่วมมือประสานงาน เพื่อรองรับการจัดการเรียนการสอน เป็นแหล่งเรียนรู้บริการให้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ระดับความสำเร็จของการทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลหนองน้ำใส หนึ่ง มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการความจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำกับการทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน สอง มีโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาตามบริบทและความจำเป็น สาม จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น เสร็จตามกำหนดเวลา สี่ มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนดโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม ห้า รายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการและจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูกศน.ตำบลหนองน้ำใส หนึ่งคน มีจำนวนผู้เรียนเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด จำนวนนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สิบหก คน จำนวนนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ยี่สิบแปด คน รวมจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น สี่สิบสี่ คน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ ของผู้เรียนที่คาดว่าจะจบ ที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต สรุปผลการสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักศึกษาเข้าสอบร้อยละ หนึ่งร้อย หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า ร้อยละของผู้เรียนจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหกหก หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมนักศึกษาเข้าสอบคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับทุกระดับ เฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมิน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดหกสอง หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ค่าเป้าหมาย ห้าสิบแปด คน ผลการดำเนินงาน แปดสิบเก้า คน สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ค่าเป้าหมาย ยี่สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบห้า คน สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเป้าหมาย ยี่สิบแปด คน ผลการดำเนินงาน เจ็ดสิบ คน สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมาย เจ็ด คน ผลการดำเนินงาน ห้าสิบสี่ คน หนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้า ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ผู้เรียนมีความรู้เพิ่มเติม ต่อยอดอาชีพที่ทำอยู่ ก่อให้เกิดรายได้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ลดรายจ่าย สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ผู้เรียนสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนได้นำความรู้ที่ได้มาปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ เกิดรายได้ในครัวเรือน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบ ผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ค่าเป้าหมาย ห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อย คน จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมาย ห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อย คน จำนวนผู้รับบริการห้องหนังสือเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ค่าเป้าหมาย สามสิบ คน ผลการดำเนินงาน ห้าสิบ คน จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมอื่นๆ ค่าเป้าหมาย ห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน ห้าร้อย คน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบเอ็ด ความสำเร็จของการจัดโครงการ กิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด มีโครงการกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด ที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบสอง ระดับความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ครูกศน.ในตำบลหนองน้ำใส ได้ดำเนินการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เข้าร่วมกิจกรรม เข้าร่วมการประชุม มีการจัดกิจกรรมร่วมกัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบสาม จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย มีคณะกรรมการโครงการโคกหนองนาอำเภอภาชี โครงการการจัดการขยะในชุมชน โดยนำผักตบชวา วัชพืชสร้างปัญหา นำมาสร้างรายได้ให้กับชุมชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา โครงการการจัดการขยะในชุมชน โดยนำผักตบชวา วัชพืชสร้างปัญหา นำมาสร้างรายได้ให้กับชุมชน ร่วมกับอบต.หนองน้ำใส ร่วมโครงการกับวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทอผ้าทูลถวาย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี โครงการกศน.ว้าว มีการขอเข้าศึกษาดูงาน จากหน่วยงานเครือข่ายอื่นๆ ณ กศน.ตำบลหนองน้ำใส หนึ่งจุดสอง ด้านคุณธรรมจริยธรรม หนึ่ง การมีวินัย มีการพัฒนาตนเองให้เป็นคนตรงต่อเวลา แบ่งเวลาให้เหมาะสมกับกิจกรรมต่างๆ จัดระเบียบให้กับชีวิตและการทำงาน สอง การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีการดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับหน้าที่ เช่น แต่งกายสะอาด เหมาะสมกับกาลเทศะ และทันสมัย แสดงกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อยอยู่เสมอ มีความเป็นธรรม ไม่ใช้สิทธิและหน้าที่ในทางที่ผิด ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม โดยแสดงซึ่งวิสัยที่ดีในการประหยัด ซื่อสัตย์ อดทน สามัคคี มีวินัย ปฏิบัติตนโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีการวางแผนในการใช้จ่ายเงิน ใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็น ไม่ฟุ่มเฟือย จัดสรรเงินรายได้เป็นสัดส่วนที่เหมาะสม ไม่เดือดร้อนต่อตนเอง ครอบครัว และเพื่อนร่วมงาน มีความจริงใจต่อพฤติกรรมที่แสดงออกต่อกัน บนพื้นฐานแห่งความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม มีการสร้างจิตสำนึกของความซื่อสัตย์ให้เกิดขึ้นในจิตใจ จิตสำนึกแห่งความซื่อสัตย์ย่อมต่อยอดออกสู่ลูกและคนรอบข้าง สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ ไม่เพิกเฉยที่จะเสริมสร้างชื่อเสียงให้กับองค์กรวิชาชีพ รักษาผลประโยชน์ขององค์กรวิชาชีพ นำความรู้และประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์มาใช้ในการพัฒนาองค์กรวิชาชีพ เข้าร่วมกิจกรรมขององค์กรวิชาชีพ เช่น ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่สร้างความเสื่อมเสียให้กับองค์กรวิชาชีพ ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีการปฏิบัติที่แสดงถึงความพยายามในการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดผลดี แก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในวิชาชีพ ปฏิบัติงานตามหน้าที่ได้ทันต่อเวลาและสถานการณ์ มุ่งมั่นพัฒนาวิชาชีพให้ก้าวหน้า หนึ่งจุดสาม ด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถ หนึ่ง มีทักษะ เทคนิค การจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุม และเข้าถึงความต้องการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและชัดเจน สอง มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้หรือสื่อการเรียนการสอนให้มีความหลากหลาย ทันสมัย และน่าสนใจ สาม มีทักษะในการกระตุ้นการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สี่ มีเทคนิคประชาสัมพันธ์ ห้า มีการปฏิบัติที่ดีเชิงประจักษ์ในการบริหารจัดการชั้นเรียนหรือการจัดการเรียนการสอน หก มีความคิดสร้างสรรค์ในการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบลหนองน้ำใส ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In หนึ่ง สภาพอาคารอยู่ในสภาพที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย สอง มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก ห้าสอ และสะดุดตา สาม ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ สี่ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน ห้า มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของตำบลของพื้นที่ เอกลักษณ์ ศูนย์ฝึกมีชีวิต อัตลักษณ์ คิดค้นนวัตกรรม นำพัฒนาภูมิปัญญา สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ชุมชน หก มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เจ็ด เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ ได้แก่ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ แปด เป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เข้าใช้บริการ เก้า มีการจัดทำรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ สิบ เป็นศูนย์รวมและถ่ายทอดองค์ความรู้ ศึกษาดูงานด้านต่างๆ เช่น ด้านเทคโนโลยี ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้านส่งเสริมประชาธิปไตย ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สิบเอ็ด มีภาคีเครือข่ายมาใช้บริการสถานที่ ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพ Good Activity หนึ่ง มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น และมีการปฏิบัติที่ดี รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ หนึ่งจุดหนึ่ง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น ได้รับรางวัลกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ระดับอำเภอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับรางวัลเหรียญทอง ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ของสถิติการเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนของนักศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โล่รางวัลเกียรติบัตร กศน.ตำบลหนองน้ำใส รางวัลครูกศน.ตำบลดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับภาค รางวัลผลิตภัณฑ์กศน.พรีเมียม ระดับภาค หนึ่งจุดสอง มีการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice มีการบริหารจัดการ ศูนย์ฝึกมีชีวิต กศน.อำเภอภาชี โครงการการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการการบริหารจัดการผักตบชวา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลงานการแก้ปัญหาผักตบชวา มีประโยชน์ต่อองค์กรการศึกษา และมีการขยายผลอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่ทางวารสารและสื่อมวลชน หนึ่งจุดสาม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ หนึ่ง มีห้องเรียนออนไลน์ ณ กศน.ตำบลหนองน้ำใส โอ โอ ซี ซี คิว อาร์ Code เพจ Facebook ระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์ สอง มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สาม มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชนและความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างครอบคลุมและเป็นระบบโดยคำนึงถึงต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ สี่ มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรมแต่ละพื้นที่ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ห้า คุณภาพผู้เรียน ผู้รับบริการ ของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ที่นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership หนึ่ง มีการใช้ประโยชน์ ทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบันและต่อเนื่อง สอง มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต สาม มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต สี่ มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมนิเทศประเมินผลการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้า มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมรับประโยชน์การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต หก มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน หรืออาสาสมัครรูปแบบอื่นๆ ที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ เจ็ด มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต แปด มีการดำเนินการจัดกิจกรรมตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในระดับพื้นที่ของกศน.ตำบลในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เก้า มีภาคีเครือข่ายได้รับรางวัลจากการจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกศน.ตำบล สิบ มีการสร้างและขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นร้อยละสิบต่อปีจากฐานปีที่ผ่านมา ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation หนึ่ง กศน.ตำบลหนองน้ำใส ได้ส่งเสริมกลุ่มอาชีพในชุมชนในการสร้างผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาที่มีอยู่ในท้องถิ่น โดยมีกระบวนการบริหารจัดการผักตบชวาแบบครบวงจร นำผักตบชวาสดตัดโคนและปลายออก ต้นทำใยทอผ้า ใบผักตบชวาทำจาน ต้นสั้นทำกันกระแทก ต้นอ่อนทำอาหาร รากทำปุ๋ยแห้ง ปุ๋ยน้ำ เศษที่เหลือใช้ทั้งหมดทำกระถาง สอง มีการทดลองพัฒนาโดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี เพื่อสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ นวัตกรรมอาชีพ หรือนวัตกรรมอื่นที่สอดคล้องกับบริบทชุมชนนั้นๆ อีกทั้งประชาชนสามารถพัฒนาตนเองได้ พัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน มีเส้นด้ายจากเส้นใยผักตบชวา ผลิตด้วยนวัตกรรมการตีแยกเส้นใย ทำให้ใยผักตบชวานุ่ม สามารถนำมาทอได้ ส่งมอบให้สมาชิกกลุ่มทอผ้านำไปผลิตเพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ต่อไป สาม มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการทดลอง การพัฒนามาใช้ หรือเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ สี่ มีการประเมินผล การนำนวัตกรรมไปใช้ ห้า มีแนวทางการพัฒนาต่อยอด เทคโนโลยี หรือนวัตกรรมที่ใช้ในการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน หก เป็นต้นแบบให้หน่วยงานสถานศึกษาอื่น ได้นำนวัตกรรมที่สร้างขึ้นไปพัฒนางาน เจ็ด นวัตกรรมได้รับการจดอนุสิทธิบัตร กศน.ตำบลหนองน้ำใส ขอจบการนำเสนอข้อมูล เพื่อประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ